สวัสดีเจ้าแม่ขาวลูกสาวยายนอมเจ้า อาหารเหนือคอยยายนอมมาแล้วนะเจ้าวันนี้แม่ขาวจะป้าไปพอยายนอมนะเจ้าเนี่ยแกงส้มเห็ดถอบนะเจ้าอ่าใส่ยอดส้มปอย ซึ่งความส้มของแกงก็เกิดมาจากยอดส้มปอยที่ใส่เข้าไปก็ลองไปพอกันนะเจ้าว่ายายนอมเป็นยังจะได้ไปกันเลยเจ้า เห็ดถอบนะเจ้าเห็ดถอบ อวบๆนะเจ้าขาวๆนะนี่ตังไหนถ้าตังไหนขาวๆนี่เป็นเห็ดถอบนมอยู่เนาะนี่ เวลาจะแกงนะเจ้ายายน้อมเปิ้นก็จะเอามาพากึ่งให้ก่อนเนาะเอามาพาเป็นเป็นเป็นหอยพากึ่งหนึ่งจีอีนะเจ้าเปิดตีเวลาแกงน้ำแกงมันจะได้เข้าไปตังใน เนื้อของเห็ดถอบตัวนะเจ้าเวลากินมันก็จะได้เข้มข้นเนาะ จะเป็นลักษณะของการแกงส้มนะเจ้า เนื้อตั้งเหนือเปิ้นก็จะใจนี่นะเจ้ายอดส้มปอยเนาะเพราะว่าจะมีรสชาติออกส้มเปรี้ยวนี่นะเจ้า หน้าตามันก็จะคล้ายๆผักชะอมหรือว่าผักละบ้านเฮาเนาะ นี่แต่จะออกเป็นสีส้มจีอีนะเจ้ามันเป็นห้องว่ายอดส้มปอย เครื่องแกงของยายน้อมนะเจ้าก็จะมีประกอบไปตัวนะเจ้านี่เกลือ หนึ่งในสามจ้อนโต๊ะเจ้านี่เขามันนักเพราะว่าเฮ็ดทอบถ้วยถ้วยแกงเนาะเขาบ่ได้ยะนักนะเจ้าก็เลยลดปริมาณของเครื่องแกงลงนะเจ้าเกลือหนึ่งส่วนสามจ้อนโต๊ะนะเจ้ากะปิก็หนึ่งส่วนสามจ้อนโต๊ะนะเจ้าหอมขาวหนึ่งหัว หอมแดงหกหัวนะเจ้า แล้วก็พริกแห้งแดงปั่นนะเจ้า สามในสี่จ้อนโต๊ะเนาะนี่แล้วก็จะมีปลาห้า ปั่นนะเจ้ากึ่งจ้อนโต๊ะเนี่ยอันนี้ก็คือเครื่องแกงของยายน้อมเนาะเดี๋ยวเขาไปตำพริกแกงกันเลยเจ้า นะอันนี้เขาก็มาเลยนะเจ้าเกะตำพริกแกงกันนะเจ้าหอมขาวหอมแดงเนาะแล้วก็ เกลือเกลือนะเจ้าสามอย่างใส่ไปเลยนะเจ้า ตำให้มันแตกเนาะตำให้มันแตกมันละเอียดแล้วก็ กะปิกับปลาห้าปันนี่เขาก็ไว้สุดท้ายเลยนะเจ้าออกเป็นน้ำเนาะ อ่ะแล้วก็ใส่นี่เลยนะเจ้าพริก กะปิเนาะอ่าพริกแห้งแดงปันกับกะปินะเจ้าใส่ลงไป อ่ะปิดท้ายด้วยน้ำปลาห้าปันนะเจ้า ใส่ไปเลยนวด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 นะเจ้า นี่ จะมีกลิ่นหอมจีอีนะเจ้า เดี๋ยวเราก็ไปตั้ง หม้อแกงกันเจ้า อ่าตั้งหม้อแกงนะเจ้าใส่น้ำหนึ่งคอนิ้วเนาะอันนี้แกงใส่น้ำบะนักเพราะว่าเห็ดถอบมันก็ อยู่ตัวเนาะ แค่หนึ่งถ้วยนะเจ้าเดี๋ยวใส่นักไปเดี๋ยวน้ำแกงมันจะบักเข้มข้นนะเจ้า อ่าแล้วก็เฮาก็เอาพริกแกงใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะเจ้า นี่ คนๆตอนนี้เขาก็ รอน้ำแกงเดือดนะเจ้าแล้วเขาถึงจะใส่เห็ด ถอบลงไปนะเจ้าได้ใส่ ติดแกงเห็ดถอบม่อนๆเลยนะอืม แกงส้มแบบเนื้อเนื้อนะเจ้า น้ำเดือดแล้วนะเจ้าเขาก็เอาเห็ดถอบลงเลยนะเจ้า อืมก็ก็จะพอดีนะ นี่เขาก็ต้องรอเห็ดถอบสุกเนาะ เดือดแล้วก็เขาต้มไปสักประมาณห้านาทีละนะเจ้าเขาก็เอาหยอดส้มปอยลงไปนะเจ้า มัดใส่เข้าไปที่อี้เลยนะเจ้า ถ้าอย่างบางคนที่เปิ่นชอบเนี่ยเปิ่นก็จะเปิ่นจะใส่ใส่เนาะ
เออได้เอากระยอดมัน
ใส่เอากระหยอดมันใส่นะ
แต่แต่ยายน้อมนี่ชอบ
<laughs> ยายน้อมจะเออยายน้อมจะมัดใส่ที่อี้นะเจ้า
<laughs> ชอบมัด เพราะว่าก้านอย่างมันก็ตึงส้มหมดอ่ะ
เจ้ามันจะออก
มันก็เปลือง
เออมันมันจะแบบเปิ่นห้องว่าใจประโยชน์จากส้มปอยได้เต็มประสิทธิภาพไอ้นะเจ้า <laughs> เพราะว่าถ้าเด็ดถ้าเด็ดกระหยอดมันใส่อ่ะตั้งก้านตั้งอย่างเขาก็ต้องขวางมันก็เออจริงก้านอย่างเนี้ยมันก็ออกรสส้มรสเปรี้ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็มัดใส่เลยนะเจ้า นี่เนี่ยคือเปลี่ยนเคล็ดลับอย่างหนึ่งของยายน้อมเนาะ นี่ครับก็ต้มต่อไปจนกว่าเออแกงต่อไปจนกว่า อันเห็ดถอบจะสุกนะเจ้าเนาะ อ่านะเจ้าอันใน ระหว่างตีเห็ดถอบใกล้จะสุกนะเจ้าเขาก็มา เจียวหอมนะเจ้าอันนี้เขาโซ่โซ่บกเนาะ <laughs> ก็คือจะเจียวหอม ใส่เข้าไปในแกงส้ม เห็ดถอบนะเจ้า เพิ่มความหอม นี่ มีจาวบกจาวบกนะเจ้า อ่ะมันเลยโซ่เลยนี่นะเจ้า หอมมาแล้วเนาะ
อืม
นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้าแกง เห็ดถอบนะเจ้าหรือว่าแกงส้มเห็ดถอบนะเจ้าส้มใจส้มจากหยอดส้มปอยนะเจ้า นี่เรียบร้อย ครัวยายน้อมนะเจ้านี่ ก็ต้มเห็ดถอบจนสุกนี่ก็ใช้เวลาประมาณประมาณน่ะประมาณสิบนาทีเนาะเนาะพอห้านาที ต้มไปสักห้านาทีเขาก็เอาหยอดส้มปอยลงแล้วเขาก็ต้มต่อนะเจ้า เนี่ยคือหยอดส้มปอยมันออกน้ำออกเนื้อจะอีนะเจ้าเนาะ มันก็จะเข้มข้นบ่อน้ำที่เขาใส่ไปมันก็จะงวดลงไปจับพอดีเลยกับตีอ่าแกงซุก ส้มปอยซุกน้ำส้มปอยซุกอ่าออกเต็มตีอีนะเจ้า น้ำกับแกงเครื่องแกงก็จะพอดีกันนะเจ้ารสชาติมันก็จะเข้มข้นเนาะ นี่ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะเจ้าควันลอยกลุนกลุน ลอยมาจะนี่หอมคือก็จะหอม อ่ากลิ่นของยอดส้มปอยเนาะ ผสมกับกลิ่นหอมเจียวหรือว่ากระเทียมเจียวเนี่ยนะเจ้าที่เฮาเจ้าบกเข้าไป นี่นะเจ้าหน้าตาก็จะออกมาเป็นจีอี โอ้เหมาะขนาดออกส้มจำลอมจำลอมไหมนะเจ้า นี่ก็เวลาอันใส่ยอดส้มปอยลงไปนะเจ้าใบส้มปอยที่อยู่หั่นนะเฮาก็ซับๆเนี่ยมันก็จะออกมา เป็นลักษณะของแกงส้มนะเจ้า นี่อาหารเหนือครัวยายน้อมบัดดีลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายน้อมเตือนเจ้าเนอ อาหารเหนือครัวยายน้อม สวัสดีเจ้า